หวังว่าการจะอยู่ร่วมกับโรคนะครับจะสามารถแก้ไขปัญหาการล็อกดาวน์ได้ดีกว่า อย่างไรก็ตามในต่างประเทศตอนนี้การแพร่ระบาดกำลังเกิดขึ้นอย่างหนักโรงพยาบาลกำลังเข้าสู่สภาวะที่ขาดแคลนนะยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ย ก็ต้องมีการ ให้คนป่วยหนักเท่านั้นเข้าสู่โรงพยาบาล ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์โควิด สิบเก้า หนักตั้งแต่เมื่อไหร่หนักมาตั้งแต่ต้นสิงหาคมเป็นต้นมาและจะหนักต่อไปเรื่อยๆในเชิงสถิตินี้มีถึงหมดอยู่สี่ระลอกเลยทีเดียว วันที่สอง นะครับวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบหกวันที่ยี่สิบนะครับสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดอย่างหนัก ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาไม่ต้องบอกก็รู้นิวไฮไปทั่วโลกเลยทีเดียวในสหรัฐอเมริกาก็จัดว่าหนักด้วยเช่นกัน ซิดนีย์นะครับต้องพึ่งทหารป้องกัน ประชาชนฝ่าล็อกดาวน์จีนเร่งคุมเข้มสกัดเดลต้าที่ลุกลามตอนนี้ไปกว่า ยี่สิบ เมือง ทางการต้องระดมนะครับจำนวน สามร้อย นายทหารนะครับเข้าทำประจำการเพื่อบังคับใช้กฎหมายล็อกดาวน์ในซิดนีย์ออสเตรเลียนครใหญ่ที่สุดนะครับในขณะที่เมืองใหญ่อีกหลายแห่งอย่างเคมบริดจ์นะครับต้องต่ออายุ คำสั่งกักตัวอยู่บ้านเนื่องจากทั้งสองเมืองใหญ่ของออสเตรเลียยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้ ด้านจีนล็อกดาวน์ประชาชนหลายล้านคนรวมทั้งเร่งตรวจหาผู้ติดเชื้อหลังสายพันธุ์เดลต้าระบาดลามคลัสเตอร์ในเมืองนานจิงไปยังกว่า ยี่สิบ เมืองและ สิบ มณฑล ตรงข้ามกับอเมริกาที่ แม้ จำนวนเคสใหม่พุ่งแรงอีกรอบแต่ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำเชื่อว่าจำนวนผู้ฉีดวัคซีนครบแล้วมีจำนวนมากพอที่จะไม่ต้องมีการฟื้นล็อกดาวน์ตอนนี้ก็ระบาดไปทั่วโลกเลยทีเดียวสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ตอนนี้ร่วง สองจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาทองคำขยับขึ้น หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสานจากข้อมูลทางเศรษฐกิจ ราคาน้ำมันร่วงจาก สามเปอร์เซ็นต์ มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับพบ ข้อมูลเศรษฐกิจอ่อนแอจากจีนและสหรัฐอเมริกาปัจจัยนี้ฉุดวอลล์สตรีทปิด ทรงตัวขณะที่ทองคำปรับขึ้นท่ามกลาง การอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาปรากฏว่าบรรลุเป้าหมายการฉีดวัคซีน นะครับให้กับผู้สูงวัย เจ็ดสิบ ปีที่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปรวมแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ล่าช้าเกือบเดือนแต่ยอดตายติดโควิดก็ปรากฏว่าเพิ่มสูงขึ้น นะครับสหรัฐอเมริกาบรรลุเป้าหมายของประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับอย่างน้อย มีการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงวัยนะครับหรือผู้ใหญ่เนี่ยอายุ ตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่า ความคาดหวัง หนึ่ง เดือนขณะที่การแพร่ระบาดรอบล่าสุดผลักดันให้จำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ รักษาตัวในโรงพยาบาลพุ่งแตะระดับเดียวกับที่เคยเกิดมาเมื่อในช่วงฤดูหนาวปีที่แล้วนะครับเบื้องต้น รัฐบาลของโจไบเดนวางเป้าหมายฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างน้อยหนึ่งเข็มให้บรรลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรวัยผู้ใหญ่ ในวันชาติสหรัฐอเมริกาคือ สี่ กรกฎาคมและจะใช้โอกาสดังกล่าวประกาศชัยชนะเหนือ สถานการณ์เลวร้ายนะครับโรคระบาดอย่างไรก็ตามอัตราการฉีดชะลอตัวลงโดยเฉพาะในพื้นที่ต่างๆที่มีแนวคิดทางการเมืองอนุรักษ์นิยมนะครับทางภาคใต้แถบ ตะวันตกทางตอนกลางของประเทศรวมทั้งบรรดาคนหนุ่มสาวนะครับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยและชนกลุ่มน้อยนะครับทางต่างเชื้อชาติส่งผลทำให้ ความคาดหวังดังกล่าวลดเป้าหมายลงซึ่งสหรัฐอเมริกามีผู้ใหญ่จำนวน หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ และประชากรโดยรวม สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉีดวัคซีนครบแล้วแต่สหรัฐอเมริกากลับ เป็นฝ่ายตามหลังเพื่อนบ้านอย่างแคนาดาค่อนข้างจะมากโดยแคนาดาเริ่มฉีด วัคซีนช้ากว่าสหรัฐอเมริกาทว่าเวลานี้การฉีดวัคซีนแก่ประชากรครบแล้วในสัดส่วนถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้มีปัญหาเรื่องของโรงพยาบาลอีกแล้วนะครับในขณะที่เยอรมนีเตรียมใช้ไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับเป็นเข็มกระตุ้น ให้เลือกว่าจะฉีดอะไรมาก่อน เยอรมนีจะเริ่มฉีด นะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า กระตุ้น ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปเปิดทางให้เด็กอายุ สิบสอง ปีถึง สิบเจ็ด ปีเข้าฉีดวัคซีนได้ง่ายขึ้น จากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขในวันจันทร์ที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้า รัฐมนตรีสาธารณสุข รัฐบาลกลางและบรรดารัฐมนตรีสาธารณสุขของ สิบหก รัฐเห็นพ้องป้องกันนะครับ ว่า คนชราและบุคคลกลุ่มเสี่ยงควรได้รับการฉีดเข็มกระตุ้นอ้างถึงความกังวลเกี่ยวกับการตอบสนองภูมิคุ้มกันที่ลดลงอย่างรวดเร็วในคนบางกลุ่ม ในขณะที่สองรัฐในสหรัฐอเมริกาตอนนี้อาการสาหัส นะครับคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาตัวในโรงพยาบาลไม่หยุดนะครับหมอเตือนกำลังเผชิญวันที่มืดมิดที่สุด รัฐฟลอริดาและก็รัฐลุยเซียนานะครับในวันจันทร์ที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาทุบสถิติ ใกล้นะครับมีคนไข้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลมากที่สุดตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จากการแพร่ระบาดตัวกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าแต่ขณะนี้แพทย์คนหนึ่งเอ่ยปากเตือน นะครับกำลัง เผชิญช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับคนเข้ารักษาตัวกว่า หนึ่งหมื่น คนยังโรงพยาบาลในฟลอริดาทุบสถิติสูงสุดก่อน ตลอดกาลของรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนรัฐลุยเซียนาคาดว่าทุบสถิติ สูงสุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะกระตุ้นให้ผู้ว่าการรัฐนะครับจากเดโมแครตสั่งประชาชนกลับมาสวมหน้ากากอีกครั้งยามอยู่ในร่มในสหรัฐอเมริกากำลัง มีปัญหานะครับเรื่องของโรงพยาบาลในขณะที่อู่ฮั่นนะครับสายพันธุ์เดลต้า นะฮะก็ปรากฏว่าเกิดการแพร่ระบาดมีการสั่งตรวจถึง พลเมือง สิบเอ็ด ล้านคนหลังผู้ติดเชื้อรอบใหม่นะครับในรอบกว่า หนึ่ง ปี ทางการอู่ฮั่นประกาศตรวจโควิด สิบเก้า ในประชากรทั้งเมืองนะครับหลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีเจ้าที่เมืองอู่ฮั่นบอกว่า เมืองตอนกลางนะครับ อของจีนมีประกันมีประชากร สิบเอ็ด ล้านคนจะเริ่มทำการตรวจกรด นิวคลีอิกนะครับในประชากรทุกคนให้ครอบคลุมให้มากที่สุด อู่ฮั่นประกาศพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในการชุมนุมรวม เจ็ด คนนะครับโดยเป็นแรงงานที่อพยพซึ่งถือว่าเป็นการระบาดในชุมชนครั้งแรกหลังจากยอดผู้ป่วยรายวันลดลงเป็นศูนย์นานเป็นเวลาหนึ่งปี ปักกิ่งเริ่มห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในเมืองในช่วงหยุดฤดูร้อนและขอให้ประชาชนงดเดินทางออก นอกเมืองโดยไม่จำเป็นขณะที่เจ้าที่ระดับสูงของจีนประกาศเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า จะใช้ทุกวิถีทางนะครับในการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับไม่ให้เกิดการระบาดในชุมชนให้มากที่สุดในขณะที่เกาหลีใต้ยืนยันพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าแล้วสองรายแรก สำนักงานควบคุมป้องกันโรคของเกาหลีใต้นะครับยืนยันพบผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าสองรายแรกในประเทศถือเป็นตัวแปรใหม่ที่เพิ่มความกังวลนะครับต่อหน่วยงานด้านสาธารณสุขที่กำลังเร่งต่อสู้ยับยั้งการระบาดระลอกที่สี่ในแดนโสมขาว นะครับปรากฏว่าผู้ป่วยรายแรกเป็นชายวัย สี่สิบ ปีไม่มีประวัติการเดินทางไปไหน นะครับแล้วก็มีการยืนยันกับผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวรอยเตอร์ในเกาหลีใต้ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อยสอง รายในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือวันจันทร์ที่สองที่ผ่านมา ซึ่งมียอดสะสมขึ้นอยู่ สอง สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพันสองร้อยสาม คน นะครับเสียชีวิตไป สองพันหนึ่งร้อยสี่ คน นะครับนี่คือรายงานของเกาหลีใต้ในขณะที่ญี่ปุ่นนะก็ปรากฏว่ามีการประกาศสงวนโรงพยาบาลให้กับผู้ป่วยที่อาการหนัก นะครับนอกนั้นให้รักษาตัวอยู่ที่บ้าน นะครับญี่ปุ่นจะอนุญาตให้เฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการหนักเท่านั้นนะครับหรือผู้ป่วยที่มีอาการเสี่ยงขั้นรุนแรง เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลส่วนผู้ติดเชื้ออาการน้อยปานกลางให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านขณะที่หลายคนเป็นห่วงว่ามาตรการเช่นนี้อาจจะมีคนตายจากโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้น ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อวันใน โรงพยาบาลในญี่ปุ่นเริ่มเผชิญปัญหาเตียงเต็ม นะครับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นบอกกับสื่อมวลชนว่าเวลาผู้สูงอายุในญี่ปุ่นติดเชื้อกันน้อยลงเนื่องจากส่วนใหญ่ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว นะครับนายกรัฐมนตรี โยฮิเดะซุงะนะครับซึ่งประกาศนโยบายเปลี่ยนแปลงนะครับรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันรัฐบาลจะดูแลผู้ติดเชื้อที่กักตัวอยู่ที่บ้านและหาเตียงโรงพยาบาลให้ทันที หากมีความจำเป็นนะตอนนี้เรื่องของระบบรักษา โรคในหลายประเทศกำลังเผชิญปัญหาในขณะที่ญี่ปุ่นก็มีการงัด การประจานชื่อนะครับคนแหกกฎการคุมโควิด สิบเก้า รัฐบาลของญี่ปุ่นนะครับเริ่มประจานรายชื่อบุคคลที่ฝ่าฝืนมาตรการคุมพรมแดนเพื่อสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยมีการเปิดเผยข้อมูลของพลเมืองสามคนที่แหกกฎกักตัวหลังเดินทางกลับจากต่างประเทศ กระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่น นะครับบอกว่าพลเมืองทั้งสามคนเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศเมื่อไม่นานก็มีพฤติกรรมบ่งชี้ว่าจงใจหลีกเลี่ยง ติดต่อนะครับกับทางการ นะครับอย่างไรรัฐบาลอย่างไรก็ตามรัฐบาลของปราดิบกำลังเผชิญกับความท้าทายกับสายพันธุ์เดลต้าที่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับปัญหาการแพร่กระจายวัคซีนล่าช้ารวมถึงชาวญี่ปุ่นบางส่วนโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวเริ่มเบื่อหน่ายกับการจำกัดทางสังคม ญี่ปุ่นถือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์โควิดได้ดีกว่าหลายๆประเทศโดยมียอดติดเชื้อสะสมอยู่ เก้าแส สามหมื่นสองพัน คน และมีผู้เสียชีวิตอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเศษ ตามข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา ในขณะที่ผู้โดยสารจากสหรัฐอเมริกาโดนปรับเป็นเงิน ห้าแสน ใช้บัตรฉีดวัคซีนปลอมลอบเข้าที่แคนาดา ผู้โดยสารสายการบินสองคนจากสหรัฐอเมริกา มีการถูกปรับเงินนะครับ เกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือราว ห้าแสน บาทสำหรับยื่น บัตรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ปลอมต่อเจ้าหน้าที่ของแคนาดา โฆษกของกระทรวงสาธารณสุขของแคนาดาเปิดเผยว่าผู้โดยสารทั้งสองคนเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกานะครับมายังโตรอนโตเมื่อสองสัปดาห์ก่อนและ นอกเหนือจากการยื่นบัตรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ปลอมให้กับเจ้าที่แคนาดาแล้วพวกเขายังไม่ยอมเข้าพักณสถานที่ที่รัฐจัดไว้ให้ตามระเบียบข้อบังคับของประเทศอีกด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกำลังหนักนะครับมีการประกาศล็อกดาวน์นะครับในหลายพื้นที่ ญี่ปุ่นก็ยังคงล็อกดาวน์นะครับไทยก็ยังคงล็อกดาวน์ในหลายบางจังหวัด ใน มาเลเซียก็เช่นกันนะ ซึ่งตอนนี้มาตรการที่ใช้กันอยู่ก็เป็นมาตรการการยกระดับการล็อกดาวน์ นะครับโดยเฉพาะในเมืองหลวงที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าอย่างหนักแต่อย่างไรก็ตาม มีหมอบางคนนะตั้งข้อสังเกตบอกว่าการล็อกดาวน์จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว หลักคิดดังกล่าวเกิดขึ้นจาก ซี ดี ซี ศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาที่เริ่มมีหลักคิดนี้ก็ปรากฏว่ามีหมอ นะครับของประเทศไทยก็ใช้หลักคิดเดียวกันเริ่มแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่สหรัฐกำลังทำอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับในเชิงงานสังเคราะห์และหลักคิดนี้ประสบกับความล้มเหลวในสหรัฐอเมริกาประสบกับความล้มเหลวในสิงคโปร์นะครับประสบความล้มเหลวในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ นะครับอย่างไรก็ตามกำลังถูกนำมาใช้ในอังกฤษนะครับเพื่อที่จะทำการปรับตัวให้เข้ากับโรค หมอในประเทศไทยกำลังปรับหลักคิดนี้ แล้วหวังนะบางคนเท่านั้นนะก็หวังว่าการจะอยู่ร่วมกับโรคนะครับจะสามารถแก้ไขปัญหาการล็อกดาวน์ได้ดีกว่า อย่างไรก็ตามในต่างประเทศตอนนี้การแพร่ระบาดกำลังเกิดขึ้นอย่างหนักโรงพยาบาลกำลังเข้าสู่สภาวะที่ขาดแคลนนะยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ย ก็ต้องมีการ ให้คนป่วยหนักเท่านั้นเข้าสู่โรงพยาบาล ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์โควิด สิบเก้า หนักตั้งแต่เมื่อไหร่หนักมาตั้งแต่ต้นสิงหาคมเป็นต้นมาและจะหนักต่อไปเรื่อยๆในเชิงสถิตินี้มีถึงหมดอยู่สี่ระลอกเลยทีเดียว วันที่สองนะครับวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบหกวันที่ยี่สิบนะครับสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบสี่ นั่นหมายความว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้สูงมากทั่วโลกนะครับตอนนี้จึงต้องกาดสูงสูงนะครับสถานการณ์ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นทั้งนอกและก็ในประเทศโดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และในพระนคร นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมายไม่ได้มาต่อสู้หรือเรียกร้องสิ่งใดแค่เพียงหวังในใจอยากเห็นคนไทยรักกันจึงขอเป็นต้นกล้าบนพื้นดินแตกระแหงท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปันเพื่อรักยังคงอยู่เราจึงมารวมกันมือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจจะหักหาบทเพลงเพื่อความหวังปลุกพลังที่ยังถูกซ่อนไว้ความหวังครั้งนี้ดังลมหายใจของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย